เห็นไหมฮะปื๊ดวิ่งมาครับเห็นไหมฮะเส้นบังคับขอบมาฮะปื๊ดถ้ามีแบบนี้ก็ สวัสดีครับกลับสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับเจอกันอีกแล้วครับกับออมวิเชียรบุรี Channel ครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผมได้มีโอกาสหยิบเหรียญชนะมารเนื้อทองฝาบาทนะครับเอามาให้ เอฟ ซี ได้ศึกษาครับวันนี้จะรีวิวให้ดูครับว่าจุดตำหนิการซื้อขายเหรียญชนะมารเนื้อฝาบาทเนี่ยเป็นยังไงครับแล้วก็มีราคาเล่นหากันที่ราคาเท่าไหร่ครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ โอเคอันดับแรกนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเอา เหรียญนะครับที่ไม่ได้เกี่ยวข้องออกไปก่อนเนาะเอาออกสักสองเหรียญเนาะ มันจะเกะกะไปฮะอ่ะอ่ะ นี่ครับ เหรียญชนะมารเนื้อฝาบาทครับอ่ะโอเคครับอันดับแรกเนี่ยชนะมารเนื้อฝาบาทนะครับจะต่อโค้ดอะนะครับนี่ต่อโค้ดอะต่อไงนี่มาดูกันครับนี่ ตรงนี้โค้ดอะเห็นไหมฮะตรงนี้โค้ดอะครับ นี่ทองแดงจะต่อโค้ดอุนะครับซึ่งต่างกันสิ้นเชิงเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าโค้ดอะกับโค้ดอุเป็นยังไงครับอืม ตอกต่างจากทองแดงนะ นี่โค้ดอะจะเป็นอย่างนี้ฮะตัวตรงนี้ฮะ เป็นโค้ดอะนะครับตรงนี้เป็นโค้ดอุนะครับ โค้ดก็ต่างกันแล้วฮะเห็นไหมฮะ โค้ดก็ต่างกันแล้วนะครับ อ่า อันดับต่อไปครับอันดับที่สองครับอ่ะเอาทองแดงออกไปอันดับที่สองนะฮะง่ายๆเลยนะครับพลิกไปด้านหลังครับป้าบด้านหลังครับจำนวนการสร้างก่อนเลยฮะจำนวนการสร้างเนี่ยจะ หนึ่งหมื่น เหรียญฮะถ้าตัวเลขไม่เกิน หนึ่งหมื่น เนี่ยเราโฟกัสได้เลยครับว่าอาจจะเป็นของแท้ครับถ้าตัวเลขเกิน หนึ่งหมื่น นี่เขี่ยออกได้เลยครับ หนึ่งหมื่นหนึ่ง หนึ่งหมื่นสอง หนึ่งหมื่นสาม เนี่ยก็จัดไปฮะเออเขี่ยออกได้เลยไม่ต้องแตะนะครับอันดับที่สามครับดูความคมชัดครับอ่าดูความคมชัดของลูกกระตา มาเดี๋ยวให้ดูครับว่าลูกกระตาคมชัดเป็นยังไงฮะ อ่าเห็นไหมฮะนี่ตรงนี้ฮะ ลูกกระตาหลวงปู่ครับคมชัดลึกเลย นะครับ เนี่ยฮะลูกตาหลวงปู่คมชัดลึกเลยครับไม่เบลอนะครับคมกริบเลยอันดับต่อไปฮะ อันดับที่สามครับไปดูที่เส้นสายลายกระหนกครับนี่นี่ฮะเส้นสายลายกระหนกยันนะครับคมชัดผิวตึงสวยงามนะครับไม่มีตื้นไม่มีเบลอฮะไปดูนะฮะตัวพญานงพญานาคนี่ชัดเจนเลยนะฮะไม่เบลอนะครับไม่มีตื้นนะครับเห็นไหมฮะ อ่าเห็นไหมครับ ไม่ตื้นไม่เบลอเลยฮะเห็นไหมครับ คมชัดลึกครับนี่ฮะเป็นไงฮะตัวหนังสือคมชัดนะฮะแล้วก็เหรียญเนี่ยเป็นริ้วๆรัศมีเลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ สวยไหมฮะ อ่า อันดับที่สี่ครับสังเกตที่นี่ นิ้วมือนิ้วเท้าหลวงปู่มันจะนูนฮะมันจะนูนนูนบางองค์เป็นเล็บมีเล็บเลยนะฮะแต่บางองค์ไม่มีก็มีนะฮะแต่มันจะไม่แบนครับจะไม่แบนห้ามแบนเด็ดขาดนิ้วเท้าหลวงปู่จะไม่แบนห้ามแบนบูบี้หรือนิ้วแบนแบนออกไปเนี่ยนะครับห้ามเด็ดขาดฮะนี่มาดูองค์นี้ฮะเห็นไหมฮะ จะเรียวจะคมจะนูนจะไม่แบนนะฮะมาดูองค์นี้ฮะนี่ทองแดงบ้างเห็นไหมฮะเรียวคมไม่แบนฮะองค์นี้บ้างนะครับ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเรียวคมเล็บเป็นเล็บครับไม่แบนไม่ติดกันเป็นปื้นครับไม่เป็นขี้กากนะครับอันเนี้ยเราจะดูความแท้เก๊ได้ได้เลยนะครับนะอันดับต่อไปครับดูที่ซุ้มดอกบัวครับซุ้มดอกบัวดูตรงไหน นี่ครับตรงนี้ฮะพลิกข้างหลังเข้ามาฮะ ดอกบัวฮะ นี่ฮะ นี่ดูตรงไหนพลิกเข้ามาฮะด้านหลังเห็นไหมฮะอ่า พี่เห็นดอกบัวไหมฮะนี่ฮะดอกบัวตรงนี้ฮะ เนี่ยครับโค้ง จะมีความโค้งเข้าเหลี่ยมฮะ นะครับถ้าโค้งแล้วตรงเนี่ยเก๊เลยนะฮะแต่ถ้าโค้งแล้วตัดเหลี่ยมตัดมุมเนี่ยโค้งเห็นไหมฮะโค้งมาฮะปื๊ดเข้ามุมครับป้าบดูองค์นี้ฮะเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมฮะปื๊ดโค้งมาปื๊ดเข้ามุมเลยเห็นไหมครับอ่าจะเป็นแบบนี้ฮะดูทองแดงฮะเหมือนกันครับ เห็นไหมฮะ ปื๊ดโค้งออกมาฮะแล้วก็เข้ามุมฮะนี่ครับแท้นะฮะแท้เลยนะครับแท้เลยนะฮะอันดับต่อไปดูอีกแบบหนึ่งกันพลาดครับให้เล็งไปที่ตัวเลขครับเห็นไหมฮะ เห็นตัวเลขของพระไหมฮะตัวเลขของพระด้านหลังฮะมันจะเป็นตัวเลข slope ครับ ตัวเลขมันจะ slope ครับเห็นไหมฮะ เลขสี่เห็นไหมฮะ slope ครับเลขสามนะฮะเห็นไหมฮะ เลขสอง มันจะไม่เป็นแบบเส้นขนมจีนพี่มันจะไม่เป็นแบบเส้นขนมจีนมันจะ slope slope หน่อยอะฮะนี่ดูฮะ เห็นไหมครับ ถ้าเลขสี่นี่จะดูได้ชัดเลยฮะ เป็นแทบทุกเหรียญฮะมาดูฮะ เห็นไหมฮะ slope เลยนะครับถ้าเจอเลขสี่กับเลขสามเลขเก้าเลขอะไรเงี้ยที่มัน slope เนี่ยนะครับ ซื้อได้นะฮะซื้อได้เลยนะครับนะแต่ถ้าเก๊มันจะออกเป็นเส้นขนมจีนนะเหมือนเหมือนร่องน้ำที่มันไม่ slope อ่ะเหมือนดินมันไม่ slope แล้วอ่ะเออเออถ้าเป็นหลุมคล้ายเส้นขนมจีนเนี่ยไม่เอานะครับนะอ่าอันดับต่อไปเล็งที่เส้นบังคับขอบครับด้านหลังเหมือนเดิมนะฮะพี่เห็นตรงนี้ไหมตรงขอบขอบตรงเนี้ยเห็นไหม เห็นตรงนี้ไหม ปุ๊บมันจะมีเส้นบังคับขอบวิ่งมาเห็นไหมครับ เนี่ยฮะ มีทุกเหรียญฮะอ่ามีบ้างนะมีคมคมมีบางมีน้องอะไรก็มีบ้างนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับนี่เห็นไหมฮะ นี่ฮะ ปื๊ดนี่ตรงนี้ฮะวิ่งเริ่มวิ่งแล้วฮะ คมครับ เห็นไหมครับเนี่ยคมครับเส้นคมมากเลยฮะ ปื๊ดวิ่งบังคับขอบมาฮะเห็นไหมฮะ ปื๊ดเห็นไหมฮะ นี่คือ แท้เลยนะครับแบบนี้แท้เลยนะครับ นี่มาดูอีกเหรียญครับอ่าดูฮะ ป้าบเห็นไหมฮะ ปื๊ดนี่ฮะเส้นบังคับขอบเห็นไหมฮะปื๊ดวิ่งคมๆมาฮะอือหือถ้ามีแบบนี้ก็ แท้เลยนะครับแท้เลยนะครับนี่มาดูอีกเหรียญครับเห็นไหมฮะเริ่มกรอบดูยากหน่อย เห็นไหมฮะปื๊ดวิ่งบังคับเห็นไหมฮะเส้นบังคับขอบมาฮะ ปื๊ดถ้ามีแบบนี้ก็แท้เลยนะครับอ่าอันดับสุดท้ายครับให้พลิกมาด้านนี้ครับปึ๊บนี่อ่าพี่เห็นขอบตรงนี้ไหมฮะ นับขึ้นไปฮะ หนึ่ง หนึ่งเว้าหนึ่งเว้าสองพี่เห็นตรงนี้ไหมฮะ ตรงขอบเว้าสองเนี่ยฮะมันจะมีฟันเฟืองอยู่ฮะเออมันจะมี ฟันเฟืองคมๆอยู่ฮะ อ่าพี่เห็นไหมฮะตรงนี้ฮะ เนี่ยฮะเห็นไหมครับ เนี่ยฮะ มันจะมีฟันเฟืองคมๆอยู่ฮะหนึ่งสองเห็นไหมฮะ อ่าส่วนไม่มีก็อาจจะมีฮะแต่ถ้ามีแล้วแท้เลย อ่า ง่ายๆเลยนะครับสำหรับเหรียญชนะมาร เนื้อฝาบาทครับอ่า โอเคนะ อ่ะโอเคครับเป็นไงกันบ้างสำหรับเทคนิคการดูเหรียญชนะมารเนื้อฝาบาทครับถ้าใครมีนะฮะก็สามารถส่งรูปมาตรวจสอบได้เลยนะเดี๋ยวผมดูให้นะสงวนราคาก็ประมาณ ห้าถึงหกพัน บาทนะครับรับเช่าอยู่นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ